เอาละทุกคนวันนี้มาเล่นโหมดจัดอันดับกันครับผม โอเคตอนนี้เราเริ่มมายังไม่ได้ครึ่งตานะ แต่ผมหาจุดแคมป์ก่อน เราคือสายแคมป์เอ้ย มีคนทิ้ง skill โคโน่อยู่นี่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราวางไม้เบสบอลก่อนนะ เราได้คาตานะมาแล้ว นั่นเอง เรามี skill โคโน่นะ ก็เราต้องเก็บไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์ โอเค เดี๋ยวไปหากระสุนมาก่อน ตอนนี้ผมต้องมาเก็บตังค์มาช่วย
Double kill.
สวยนะครับ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง มา ได้มาแล้ว ได้เหรียญมาแล้ว โอเค ครับ โอ๊กไปต่อกันเลยนะครับทุกคน พอเราฆ่าคนได้หลายๆคนนะครับ มันก็จะเริ่มมีตังค์แล้ว เราต้องการตังค์ไปซื้อของ <coughs> ไม่ก็มันน่าจะมีตู้ขายนะ โอเค มีปืนนี้ นี่ฐานตังค์ที่ผมเพิ่งเก็บเมื่อกี้ผมหาจุดแคมป์ไม่ได้ ถ้าผมออกจากที่นี่นะผมมีตายแน่ โอเค เปิดให้เลย ตรงนี้เกิดคนตายคนเยอะ ก็คือคนตายตรงนี้เยอะ เยอะมาก หาจุดแคมป์ดีๆหน่อย ไม่ค่อยมีจุดแคมป์ ยังไม่พันยา ใช่ เดี๋ยวเรา <coughs> อยู่นี่ก่อน ขีดปลอดภัยจะลดลง อ๋อ ไม่ใช่ดิ เป็นเครื่องดูวงหรือเปล่า ต้องรีบใส่เกียร์หมาไปแล้ว เก็บ skill โคโน่ไว้ใช้ในยามจำเป็น ตอนนี้มีไซลิงอยู่ เดี๋ยวเราจะโหนไปนะครับ อย่างแรกต้องขึ้นบันไดก่อน ผมไม่ได้เล่นมั่วไงเลยอะ แต่ผมรู้สึกว่าผมเล่นไก่มากเลยเนี่ย โอเค เจอเหรียญ เจอเหรียญ เฮ้ย มีตังค์ 2,000 แล้ว ก็แสดงว่าซื้อของได้อย่างเต็ม max เลย แต่อย่างเดียวที่ต้องการก็คืออย่าใช้เงินเฟ้อเลย มีตังค์เยอะทีไรผมใช้เฟ้อตลอด Free Fire อะ มีคนอยู่แถวนี้ไหม โยนระเบิดส่งสัญญาณ เป็นไปได้ที่เราอาจจะเจอที่โหนไซลิงเยอะ เพราะว่า GM พี่แกคือทำ ก็คือ <coughs> ทำให้มันหลอกลวงคนอ่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอที่เก็บตังค์ ผมไม่ได้มั่วอย่างเงี้ยเลย ผมแค่สายชิวไม่ค่อยอยากยิงใคร ชิวๆ เพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ยิงใครเราก็ชิวๆสบายๆ โอ้โห วงใหญ่เนี่ย เอาเนี่ยทุกคนผมเจอที่ชุบชีวิตแบบ เอาละ สวย เอ้า แต่มันยังเอาไม่ได้ เราเจอแลมโบครับ เดี๋ยวเราขับเลย ได้เวลาใครรถเปิดตัว เราต้องออกจากวงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปทางนู้นก่อน ตูม ถ้าเป็นรถจริงๆนี่แหละไปนานแล้ว <coughs> เราต้องรีบวิ่งใส่เกียร์หมาด่วนๆเลย ต้องรีบขับรถไปครับ โอ้เมื่อกี้คือวงแตกมันจะแบบโคตรโชคดีอะ เดี๋ยวกลับมาเอารถทีหลังก็เลื่อน นี่สนามซ้อมใช่ไหม ผมว่าผมเริ่มลังเลแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเริ่มบรรลัยแล้ว ยิ่งผมย้ายถิ่นฐานไปแคมป์ผมก็ ยิ่งรู้สึกว่ามันมีคนเยอะ โอเคไป70ครับทุกคนตอนนี้ไป70แล้ว เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วเราเจอคนเราเจอคน
Triple kill.
สวยครับแตกหนึ่งก็นึกว่าจะไม่รอดแล้ว ยาผมยาอยู่ข้างนี้ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เกือบตายไปแล้วแหละพ่อคุณ ใครรถใครรถพี่ใครรถลูกพ่อเปิดตัวซะ โอ้ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ โอ้เดี๋ยวเราต้อง รถติดรถติดบัสสวยแล้ว งั้นขโมยมอไซค์ จบคำเดียว ขโมยมอไซค์ รีบขโมยมอไซค์ รีบเข้าวงรีบเข้าวงก่อน โอ้วงทำไมพ่อหนุ่มใช้วิ่งดีกว่าวิ่งวิ่งวิ่ง รีบวิ่งใส่เกียร์หมาเร็ว รีบใส่เกียร์หมาอย่างเร็วเร็ว แล้วเดี๋ยวเราตาย ฉากนี้เป็นฉากที่ลุ้นมาก ไปอย่าตายทุกคนอย่าตายอย่าตาย ทุกคนอย่าเราอย่าตาย คำดาวไว้เราคำดาวเราคำดาว เราใกล้ถึงวงแล้ว ใกล้ถึงวงแล้วเว้ย ใกล้ถึงวงแล้วเว้ย ไปไปไป หยุดวง วงหยุดบีบพี่ ก็วิ่งตามทันแล้ว ทัตสึยะ เกือบไม่ทันแล้วผม ปัญญาอยู่ข้างนี้รอไหม ไม่เอาเข้าหอนาฬิกาก่อน ไม่ได้ว่าตอนนี้ผมอาจจะ BOOYAH ก็ได้นะ แต่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง วงบีบแล้ววงบีบแล้ว โอ้ เหลือ5คงสักที ต้องชาร์จเลือดนี่ก่อน แคมรอในนี้มีตู้ใช่ไหม ผมเอาอะไร เข็มฉีดยา เข็มฉีดยาของเรา ต้องอยู่ในนี้ ให้นานมากที่สุด วงเริ่มบีบแล้ว เดี๋ยวไปเก็บตังมาเผื่อ ในยามจะเป็นเฮ้ยเราเจอไข่อีสเทิร์นเอเกิด วันพัชแมน มาอยู่ตรงนี้ ยิงเลย ใครมาวางไข่วันพัชแมนอยู่เนี่ย อ๋อกองตายกองตาย เกือบแล้วเกือบแล้ว ขอให้ Booyah เธอ ตอนนี้ผมท่องนะโมไม่ไหวแล้ว
Quadra kill.
สวยแตกหนึ่ง สวยครับ ขอร้องขอร้อง ผมไม่ไหวแล้ว ผมรู้สึกว่าตอนนี้มันรีเล้งแล้วผมเหลือ silver เหลือเชื่อ เหลือเชื่อทุกคน มันอยู่นี่เหรอ เอาอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ ทำสุดแค่10
Dominating.
อุ้ย เย้เรา Booyah โคตรสุด โอ้
That's right. I'm the game champ.
ดีใจ จัด จัดอันดับครั้งแรกเลยนะที่ผมชนะเนี่ย เย้ โคตรสุด มันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อ สุดยอด จะได้ฉายาใหม่แล้วเว้ย โอ้ ดีใจดีใจ โคตรสุด ดีใจแล้ว ผมดีใจมากแล้ว โอเค ตอนนี้เราได้สเก็ตบอร์ดใหม่มา โอ้ โอ้ สุดยอดจริงๆ เป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมาก น่าเหลือเชื่อมากเลย โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย